คนเล่น Wuthering Waves ต้องระวัง อย่าเผลอทำ ห้า สิ่งนี้ถ้าไม่อยาก ไอ ดี พังจนไม่รู้ตัว หลายคนที่พลาดไปแล้วเนี่ย ต้องมานั่งเสียเวลาแก้หรือไม่ก็สร้าง ไอ ดี ใหม่ มาเช็คกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยครับ มาเริ่มกันที่ข้อแรกครับ คือตู้กาชา ซึ่งแน่นอนมันก็คือระบบ basic ของเกม Wuthering Waves อะเนาะ สิ่งที่ส่วนใหญ่มักจะผิดพลาดกันนะครับ ก็คือตู้กาชาเนี่ย คนส่วนใหญ่เนี่ยจะเปิดตู้ถาวรต่อ หมายความว่าไง หมายความว่าอย่างที่ทุกคนเห็นตอนนี้ตัวเวลาผู้เล่นใหม่เข้ามาเนี่ย เราจะมีลดราคาเนาะ ปกติเนี่ยอ๋อหมุนสิบรอบ เราจะใช้สิบ สิบหมุน อ่ะ แต่ว่าตอนนี้มาลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมใช้แค่แปดหมุน ผมจะได้เปิดสิบรอบ ถูกปะ แต่ว่ามันการันตี ห้าสิบ ครั้งได้ตัว S เลย ซึ่งพอทุกคนเปิดครบแล้วอะ ตู้เนี้ยไม่ต้องเปิดแล้วนะ <laughs> คือไม่ต้องกลับมาเปิดตู้ถาวรแล้ว คือมันไม่คุ้มเพราะว่าอะไร เพราะว่าเราเปิดตู้ limited อะครับ แม่งก็หลุด rate เออ อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่มีความจำเป็นที่ต้องกลับมาเปิดตรงนี้ ตอนเนี้ยมีบางคนที่นะครับ เรียกว่าพลาดไปเปิดอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ไม่มีความจำเป็นตรงนั้น ถามว่าคนนั้นเป็นใคร อืม นั่นแหละ <laughs> ต่อมา แล้วเราควรจะเปิดตู้อะไรดีล่ะ แน่นอนครับตู้อาวุธ ก็จะโยงไปถึงข้อที่ ข้อที่ หนึ่งจุดหนึ่ง แล้วกัน ตู้อาวุธ หลายๆคนนะครับ อาจจะไม่รู้ว่ามันเลือกได้นะครับ ตรงนี้ ถ้าเข้ามาตอนแรกเนี่ย เราจะกดที่มุมขวาเพื่อเลือกอาวุธได้ แต่ว่าถ้าเลือกไปแล้วอยากจะเปลี่ยน เราสามารถกดตรงนี้เพื่อเลือกได้ บางคนไม่รู้ อันนี้มีบางคนไม่รู้จริงๆนะทุกคน เออ ไม่ได้ ไม่ได้จ้อจี้นะ มีคนไม่รู้จริงๆ เออ ก็สามารถเลือกตรงนี้ได้นะครับ เราสามารถดูออฟได้ว่าแบบ เออ เอาออฟอะไรดีนะครับ ถ้าแนะนำก็จะเป็นปืนฉีดน้ำอันนี้กับดาบอันนี้ แล้วก็ดาบใหญ่นี่ก็เปิดได้ แล้วก็ปืนนี่ก็เปิดได้ หมัด หมัดเป็นคลิปอะหมัดก็เปิดได้ ก็ประมาณนี้ ไปเลือกเอากันได้นะครับ ต่อมาที่ทุกคนชอบพลาดกันนะครับ ข้อที่สองก็คือการเอาเพชรเนี่ย เอาเพชรที่หาด้วยความยากลำบากของเรา ไปแลกเม็ดสีฟ้า เม็ดสีฟ้าคืออะไร เม็ดสีฟ้าคือการที่เราเปิดตู้ถาวรกับตู้อาวุธนะครับ ที่เราบอกว่าไม่ควรจะเปิดอะ เออ แล้วเราไปแลกมา เราควรจะเอาเพชรที่หาได้ยากยิ่งของเรานะครับ ไปแลก การเปิดเม็ดสีทองหรือตู้ limited หรือการเปิดตู้อาวุธ แค่สองอย่างนี้นะครับ แค่สองอย่างนี้ไม่แนะนำให้แลกอย่างอื่นเลย เพราะว่าตัวเม็ดสีฟ้าครับ เราเราได้มันอยู่แล้วตามเนื้อเรื่องเนาะเออตามเนื้อเรื่องตามการเดิน map อะไรเงี้ยมันจะแจกอยู่แล้ว แล้วเราก็ไม่ได้รีบหาเม็ดสีฟ้าเท่าเม็ดสีทองครับ ก็คืออย่างที่บอกไปเราไม่ต้องเปิดตู้ limited อีกแล้ว เพราะฉะนั้นเราไม่มีความจำเป็นต้องรีบเพื่อแลกเม็ดสีฟ้านะครับ สิ่งที่เราต้องรีบคือตู้ limited นะครับ เราอยากได้เราต้องรีบหน่อยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็พยายามไม่ดิห้ามใช้คำพยายาม ห้ามไปแลกเม็ดสีฟ้าแล้วกัน อันนี้คือข้อสองเนาะ ต่อมาที่ทุกคนชอบพลาดก็คือฟาร์ม Echo ไวเกินไป ความหมายก็คือถ้าสมมติว่าเลเวล Union ของคุณตรงนี้นะครับเลเวล Union เนี่ยยังไม่ถึงเวล สี่สิบ คุณจะยังไม่เปิดการันตี drop เอ่อ Echo ทองละกันพูดอย่างนี้ หมายความว่าถ้าคุณไปฟาร์ม Echo ตอนที่ Union Level คุณยังไม่ สี่สิบอะนะ คุณก็จะได้ของให้แบบ สีม่วง สีฟ้า อาจจะได้ tuner สีม่วงด้วยซ้ำหมายความว่าถ้าคุณเล่นไปอีกเวลมากขึ้นอีก คุณก็ต้องฟาร์มใหม่ คุณต้องหา Echo สีทอง ซึ่งมันจะการันตีประมาณ phase phase สาม phase สี่แต่ว่าการันตีจริงๆอ่ะถ้าคุณ Union level สี่สิบอ่ะ มันจะการันตีดอกทองแล้ว แล้วมันจะได้ tuner สีทองด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยแนะนำว่าอย่าเพิ่งฟาร์ม ถ้าคุณ Union Level ไม่ถึง สี่สิบ เพราะคุณต้องมาฟาร์มใหม่อยู่ดีมันเสียเวลา ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องการเข้าใจผิดเกี่ยวกับเลเวลตัวละครละกัน คนที่เคยเล่นเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี อะไรพวกเนี้ยก็จะคุ้นชินกับการที่เอาตัวละครไปตีมอนแล้วเวลจะอัพ ซึ่งเกมนี้ไม่ใช่เอ่อเกมนี้เนี่ย
Plan with convention,
ตัวละครจะ level up ได้ก็ต่อเมื่อใช้
then conquer.
อี เอ็กซ์ พี ในการ อัพ
I'll do my best.
นะครับ อย่างเช่นตัวนี้
Sometime.
อ่ะ
Hopefully, we'll make new findings.
อันนี้เลื่อนขั้นขอโทษที อ่า นี่ นี่นี่มันจะ
I see my way clear.
เพิ่มเลเวลได้ด้วยวิธีนี้วิธีเดียวนะครับ ก็คือใช้หลอด อี เอ็กซ์ พี ตรงนี้ในการเพิ่มเลเวล เราไม่สามารถหยิบตัวละครนี้ไปอยู่ในทีม แล้วเอาทีมเนี้ยไปตีเพื่อให้แบกแล้วเวลขึ้นได้ ตรงเนี้ยอาจจะมีหลาย ๆ คนที่มาเล่นใหม่ อาจจะเข้าใจผิด แล้วก็เอามอนเอาตัวละครไปตีแล้วเวลไม่ขึ้น ก็ใช้ไม่ได้นะครับ ต้องเป็นหลอด อี เอ็กซ์ พี เท่านั้นในการอัพเลเวลตัวละคร ซึ่งนะครับการอัพ อี เอ็กซ์ พี ตัวละครเนี่ยก็ถือว่าเป็นข้อ สี่จุดห้า เลยแล้วกัน ก็คือทุกคนดู นะตัวละครเนี่ยมันค่อนข้างเยอะ
Plan with convention.
ถ้าทุกคนจะอัพทุกตัวไม่ไหว เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งผิดพลาดที่หลาย ๆ คนชอบทำก็คืออัพทุกตัวเลย แบบอยากอยากอัพตัวนี้อยากเล่นตัวนู้นอัพหมดเลยครับสิ่งที่ถูกต้องก็คือมือใหม่นะครับหรือมือเก่าก็ตามเนี่ยคุณควรจะโฟกัสไปทีละทีม อย่างเช่นทีมแรกผมตั้งไว้สามตัวนี้สมมตินะคุณควรจะอัพทีมนี้ให้เต็มก่อน โดยไม่สนใจทีมอื่นก่อนนะ คุณควรจะโฟกัสทีมนี้ให้เต็มก่อน เพื่อที่จะให้ทีมเนี้ยช่วยคุณแบกคอนเทนต์ต่างๆ ให้ผ่านไปได้ แล้วคุณค่อยไปสร้างทีมสอง แล้วค่อยอัพทีมสองอ่ะต่อไป โดยลำดับการอัพตัวละครเนี่ยควรจะอัพอะไรก่อนอะไรหลังเนี่ย ผมก็มีพูดไว้ในคลิปอีกคลิปหนึ่งแล้ว ก็เดี๋ยวปักลิงก์ไว้ใน description ให้ก็สามารถไปดูกันได้นะครับ ข้อสุดท้ายที่ผมเอามาฝากทุกคนก็คือ marking marking คืออะไร ถ้าคุณเปิด map ขึ้นมานะคุณจะเห็นว่าคุณกดไปที่ไหนของ map เนี่ย คุณจะสามารถเลือก marking ได้ จะเห็นว่าเนี่ยผมเลือก mark ดาวดาวไว้ หมายความว่าอะไร ตรงนี้ที่ผม mark ดาวไว้นะครับ ทุกคนจะใช้อะไรก็แล้วแต่ผม mark ดาวไว้เพราะว่า มันคือ
I cleanse the contamination from the tape of last words.
ของที่ อัพเลเวล
To restore the unfinished whispers of those lost to the winds.
ด่าน นะครับ อย่างเช่น ตัว สามจุดศูนย์ เนี่ย เป็นเทปนะ
Such is the, the tape of
ผมก็จะ mark ดาวไว้ คือผมเก็บ ผมเก็บใช่ไหม แล้วผมก็จะ mark ว่า อ๋อ ตรงนี้เป็นดาวนะ เพื่อสุดท้ายแล้วทุกคนจะได้ไม่ต้องกลับมาหาอีก เพราะว่าเราจะใช้คู่กับ Interact Map เดี๋ยวผมเอาเว็บแปะตรง description ให้ เดี๋ยวผมพาไปดูเว็บว่าเป็นยังไงเนาะ อ่ะ จะเป็นแบบนี้ครับทุกคน อันนี้คือเว็บ Interact ที่ผมใช้เนาะ ทุกคนจะเห็นว่าลูกกลมๆเนี่ย พวกเนี้ยมันจะเปรียบเสมือนกับตลับเทปที่ที่ผมเปิดให้ดูเมื่อกี้นะครับ ในการอัพเวล ผมก็ทำดาวไว้แหละว่า โอเค อันนี้มันอาจจะไม่ครบนะ จริงๆแล้วมันน่าจะมีเยอะกว่านี้ เอ่อ แต่วิธีใช้งานนะครับ แต่วิธีใช้งานเนี่ยก็ไม่ต่างกัน ก็คือเราเก็บในเกมเสร็จแล้ว แล้วเราทำแบบเอ่อ marking ไว้ในเกมใช่ป่ะครับ เรามีหน้าที่ที่จะคอยเปิดเว็บเนี้ยเพื่อ tracking ว่าโอเค เราอาจจะต้องเราอาจจะต้องเอ่อ login ก่อนนะครับ เพื่อที่มันจะได้จำเราได้ และนี่ก็คือหน้าตาถ้าทุกคน login ไว้แล้ว แล้วกดติ๊กว่าเจอสิ่งนั้นแล้ว ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ก็คือเนี่ยมันจะขึ้นปกติแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ ถ้าเราไม่ติ๊กเนี่ยมันจะขึ้นใสๆอย่างนี้เลย แล้วเวลาเราติ๊กเนี่ยมันก็จะเป็นเนี่ยหมองๆอย่างนี้ เราก็สามารถที่จะมาดูได้ว่าโอเค จุดนี้เราเก็บละ เราติ๊กไปแล้ว เราไม่ต้องไปหาจุดเดิม เราไม่ต้องวิ่งวนหา เราไม่ต้องไปนั่ง craft ไอตัวที่มันสามารถหาได้ เพราะว่ามันยุ่งยาก <laughs> ใช้เว็บนี้ดีกว่า เอาละครับก็จบกันไปแล้วสำหรับข้อผิดพลาดที่หลายๆ คนอาจจะเจอ มีตรงไหนเนี่ยที่ทุกคนเจอกันอยู่บ้าง หรือว่าใครที่มีข้ออื่นที่ควรจะแนะนำผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นเก่าก็ตาม ก็สามารถมาแชร์กันได้ในคอมเมนต์นะครับ ช่วยๆกันเล่นเนาะ <laughs> จะได้เกมนี้ได้สนุกขึ้น โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Wash down the bitter taste. Chaos is drowning out the melodies that we used to sing, harmony that we used to bring. 'Cause waves will come crashing down. Time will shake the ground while the world goes round and round. Get up the feeling, life is deceiving. We're quick to believe it. Everything we see.